สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน2รถสวย วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดเล็ก แบรนด์ตลาดนะครับผมกับ MITSUBISHI MM30SR ตัวนี้เป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย แบรนด์ MITSUBISHI ก็เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนั่นเอง เรื่องการใช้งานบอกได้เลยว่าคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งาน เหมาะมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไม่ว่าจะเป็นใช้งานในสวนในไร่ หรือไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง ใช้งานในรูปแบบรับจ้างนะครับผมก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยทีเดียว คันนี้มาในรูปแบบหลังคา Offset Boom นะครับผมบูมอาร์มยาวสวยเดิมนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ ตัวรถเป็นสีเหลือง อาร์มเข้าอาร์มออกสวิงเร็วแรงดีนะครับผมบุงกีก็สภาพสวยเดิมครับ ทางด้านตรงกลางของตัวบูมอาร์ม Offset Boom หมายความว่าตรงกลางนะครับ สามารถสไลด์ทางซ้ายและสไลด์ทางขวาได้นั่นเอง มีโลโก้นะครับ